เขียวยกแผงช่วงนี้มาเจาะลึกตลาดหุ้นกันนะคะแหมตอนแรกเนี่ยก็กังวลกันนะว่าตลาดหุ้นจะพักฐานอีกรอบนึงไหมนะคะแต่ดูแนวโน้มการขึ้นในรอบนี้แล้วทะลุทุกแนวต้านพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มของเซ็ตบ้านเราจะยังคงแข็งแกร่งไหมและทิศทางจะเป็นยังไงต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะกับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบล.เอเชียพลัสนะคะอยู่กับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะคุณประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณประกิตคะดูภาพของตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะคะหลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มุมมองของเอเชียพลัสมีมุมมองที่เปลี่ยนไปไหมคะ
ก็ยังไม่เปลี่ยนไปนะครับเบื้องต้น
ค่ะ
เราก็ มองว่าที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยอย่างแรกนะครับเนื่องจากว่า น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดต่างประเทศก็ค่อนข้างขายตัวพอสมควรนะครับแต่ว่าอาการของบ้านเราเนี่ยวันนี้มันมีการเคลื่อนไหวแปลกๆก็ตรงที่ว่าที่ปรับเพิ่มขึ้นมาส่วนใหญ่เป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กอีกแล้วนะครับแต่ว่าหุ้นพวกขนาดใหญ่เช่นแบงก์กับพลังงานเนี่ยไม่ได้ขึ้นตามมาด้วยเพราะฉะนั้นความไม่เสถียรมันก็มีอยู่มันกำลังจะสะท้อนว่าการซื้อขายของวันนี้ที่เพิ่งปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 20,000 กว่าล้านเนี่ยก็ยังคงเป็นรายย่อยในประเทศที่เล่นกันเองอยู่นั่นกำลังสะท้อนว่าแรงขายที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าหายไปแต่แค่หยุดพักนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเทรดกันเองซื้อแบบนี้เนี่ยสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าแรงขายที่เคยเกิดขึ้นก็จะเข้ามาอีกก็น่าจะกดดันเราได้อีกนะครับ
ค่ะดูภาพของกรอบเซตในระดับกว้างระดับไหนคะที่น่าจะมีแรงขายฉุดให้ดัชนีลงมาได้นะคะ
วันนี้ก็คงต้องระวังนะครับอย่างแรกก็ถ้าอินเด็กซ์ยังยืนอยู่บริเวณนี้ผมว่าก็เป็น sentiment ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าก็ต้องระวังการลงไปปิดต่ำกว่า 1,528 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นสายที่ย่ำแย่หน่อยซึ่งก็น่าจะออกมาเป็นหน้านั้นนะครับก็คือเย็นวันนี้น่าจะลงมาที่ 1,528 จุดอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของตลาดทุนกับตลาดโภคภัณฑ์ทั่วโลกเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผิดปกติ มันกำลังสะท้อนได้ว่ามันเกิดจากการเทขายทำกำไรโดยเฉพาะอะไรที่เป็น real asset ทั้งหลายนะครับหรือพวกสินทรัพย์เสี่ยง เริ่มจากทองน้ำมันแล้วผมว่าหุ้นมันมีโอกาสที่จะต้องเจอในระยะถัดไปเพราะว่าตลาดทุนทั่วโลกเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าเขาเรียกว่าดูดสภาพคล่องกลับก็น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้มันจะเป็นตัวถล่มซ้ำตลาดหุ้นไทยในอนาคตก็ต้องระวังนั่นก็หมายความว่าระยะถัดไปเราอาจจะต้องลงไปเทสสัก 1,460 แล้วก็ 1,430 อีกอยู่ดีนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นมุมมองที่ยังคงมั่นใจนะคะว่าน่าจะเป็นทิศทางแบบนี้แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าเซ็ตขึ้นไปยืนอยู่เหนือระดับ 1,530 จุดบวกขึ้นไปอีกแล้วก็ยังแข็งแกร่ง
ก็ไม่ไว้วางใจอยู่ดีเพราะว่าต่างประเทศผมเชื่อว่า เราเห็นสัญญาณแล้วไงครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดการ take มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนะครับมันเป็นการเท
ค่ะ
risk asset ทิ้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยมันรออยู่แล้วต่อให้หุ้นไทยวันนี้แข็งพรุ่งนี้ปรับเพิ่มขึ้นไปอีกมันก็ใช่ว่าจะขึ้นแบบเสถียรก็ลงมาอีกอยู่ดีเพราะว่าโดยภายใต้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมันขึ้นด้วยหุ้นกลางกับหุ้นเล็กแล้วก็ยังเป็นรายย่อยในประเทศที่เทรดกันเองเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนมันจะโดนมาค่อนข้างเยอะมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับพื้นที่ขึ้นมีจำกัดพื้นที่ลงเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะของนักลงทุนนะคะต้องทำยังไงบ้างคะในช่วงจังหวะนี้
คือก็คงเล่นหุ้นได้แค่เฉพาะบางตัวเท่านั้นอย่างตัวอย่างเช่นอินทัชที่แนะนำมาโดยตลอดโอเคก็ยังทำ all time high นะครับก็ยังขึ้นต่อไปก็ยังถือต่อไปได้เพื่อลุ้นไปใกล้แฟร์ที่98บาทแต่ว่าถ้าหุ้นตัวอื่นผมว่ามันพอแล้วครับมันค่อนข้างเต็มสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าพยายามพักการลงทุนไว้ก่อนนะครับแล้วรอดูการเคลื่อนไหวไปอีกอย่างน้อยๆก็ครึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นหุ้นเด่นในวันนี้ทางเอเชียพลัสแนะนำเป็นตัว InTouch ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ยังเป็น InTouch แล้วก็ ประกันบางตัวเช่น BKI นะครับซึ่ง BKI วันนี้เราก็มีการออก paper ไป ก็มีการปรับ Fair Value ขึ้นบ้างนะครับ BKI เราก็ปรับเป็นเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เท่าไหร่คะ ค่ะแต่ตัว InTouch นี่ทำ all time high
เป็น 550
ค่ะ
ใช่ครับ
550 สำหรับตัว
ครับ
BKI นะคะก็มองว่าภาพรวมของธุรกิจประกันน่าจะเติบโตได้ดีในปีนี้ในส่วนของตัว
BKI ครับ ครับ
InTouch นั้นทำ all time high follow buy ได้ใช่ไหมคะ
ก็ยังสามารถ follow buy แล้วที่ buy อยู่แล้วก็ถือต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะใครไม่มีก็ follow buy ได้อยู่นะคะเพราะว่าดูภาพแล้วน่าจะยังมีข่าวดีหนุนอยู่ให้รอไปขายที่แฟร์ประมาณ90กว่าบาทแต่ก็ต้องดูภาพตลาดนิดนึง
ครับ ครับ รอบนี้ขอสักประมาณ88บาทแล้วค่อยเลิกก็ได้ <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดใกล้แฟร์ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูภาพของตลาดอีกครั้งหนึ่งแต่ยังคงแนะนำในภาพตลาดรวมว่าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับฐานได้อีกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณประกิตมากนะคะ
ก็ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิตสิริวัฒนเกตุจากบล.เอเชียพลัสนะคะยังคงยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าหุ้นขึ้นมาแบบนี้นั้นโอกาสของการขายยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเราจะยังเห็น upside ที่มีจำกัดแต่ว่า downside นั้นมากเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็ลงทุนด้วยความรวดเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักชมข่าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงต่อไปกันค่ะ